มืออะไรกันน่ะ
ครูครับ ผมจะมาขอยืมหนังสือหน่อยอ่ะ
พูดเบาๆได้ไหม
จะมาขอยืมหนังสือหน่อยครับครู
ฉันบอกให้เธอพูดเบา
จะมาขอยืมหนังสือครับครู
ๆได้ยินไหมเนี่ยฮะ
จะมาขอยืมหนังสือครู
เอาอะไรเหรอ
เนี่ยผมหาหนังสือที่ผมต้องการหายังไงก็หาไม่เจอ
หนังสืออะไร
หนังสือเดินทางครับ
ไปที่อื่นเลยอย่ามากวนฉันจะทำงานไปเลยไปเลย
ครับ
วันๆยิ่งเจอแต่คนอย่างเงี้ย
ดีใจดีใจจังเลยนะจ๊ะสมหญิง
ก็ต้องขอขอบคุณนะที่สมชายนะชวนเขามาอ่านหนังสือแล้วก็ติดหนังสือในห้องสมุด
นอกจากเรารักกันแล้วยังหาวิชาใส่ตัวอีก
บอกได้เลยว่า คู่รักของเราจะต้องเป็นคู่รักเอบวก
แน่นอนแน่นอน
เอบวกอะไร ไม่เห็นเหรอว่านี่เขาอะไรโปรดเงียบนี่มันห้องสมุดเสียงดังได้ไง
ทำไมครูดุอย่างนี้สมชาย
พอดุอย่างเงี้ยถึงหาแฟนไม่ได้ถึง
อะไร คุยกันถึงนั่นได้ยินถึงนี่ นี่นั่นไม่ใช่โรงเจ
มิหน้าละครูขาหนูหากระถางทูบปักทูบไม่ได้เลยอ่ะ
นี่เธอ
ไม่น่าเชื่อเลยนะสมชาย
ทำไม
มุกนิดๆหน่อยๆอย่างนี้เขาก็เอา
นี่ ฉันบอกให้เสียงเงียบๆไงฮะอยู่ในห้องสมุดห้ามใช้เสียงอ่านหนังสือก็อ่านไปห้ามคุยกันคุยกันก็ได้แต่เบาๆห้ามเสียงดัง
มีเสียงดังมีครูอยู่คนเดียวเลยค่ะดังเนี่ย
ครูเป็นคนดูแล
คุณครูขา
อะไร
ที่นี่เรียกห้องสมุดใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมมีหนังสือไม่เห็นมีสมุดสักเล่มเลยคะ
ครูจะไม่สนใจว่าเธอจะพูดอะไรทั้งนั้นแต่เงียบ
สมชาย
อะไร
บอกได้เลยนะว่าตั้งแต่เราคบตัวเองเนี่ย
เงียบ
คุณครูครับขนาดกระซิบในครูยังได้ยินงั้นผมจะเปลี่ยนเป็นกระดุมนะครับ
อย่าตอบคำอย่าเล่นคำ
ใช่
รักเธอมากคิดถึงเธอนะ
เบาๆเบา
ถึงแม้เราจะอยู่ในวัยเรียนแต่ก็ไม่เคยคิดที่จะชิงสุกก่อนหาม
บ้าเหรอ
น้องหญิง
เดี๋ยวไปนะเอง โหหาตั้งนานน่ะทำอะไรที่นี่เนี่ย
หมึก
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยสองตัวเดี๋ยวก่อนเดขอคุยกับหญิงก่อนเด นกติดขนาดนั้น
หมึกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาหาเธออะตามหาเธอตั้งนาน
เหรอ
อะไร
อะไรล่ะอาจารย์
เสียงดังจะจีบจะจบอะไรก็เสียงเบาๆหน่อยอะไร เงียบ
หาเธอตั้งนานน่ะหญิงอะ
หมึก แล้วหมึกมาทำไมตอนนี้
หญิงอะ
หมึก
เฮ้ย อะไรเนี่ย
สมชายเดี๋ยวเพื่อนเก่าเรามาหาเดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปคุยกับเพื่อนเก่าก่อนนะ
ต้องคุยหญิงต้องคุยเรื่องต้องเคลียร์หญิง
หมึกกลับมาทำไมอ่ะเรื่องราวของเราอ่ะมันจบแล้ว
ทำไมหญิง ยังไม่จบหญิง
หมึกจะจับทำอย่างนี้ไม่ได้นะหมึกเราบอกหมึกตรงๆนะ คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังค้างคาใจ
ยังค้างคาใจ
ไม่มีวันใด
ไม่มีวันใด
ที่
ที่จะ
จะร้องเธอจะอะไรกันเธอก็ร้องกันได้นี่แต่ทำไมเธอต้องเสียงดังในห้องสมุดด้วยล่ะฮะ
ครูขาเราขออนุญาตแป๊บนะคะ
เบาๆได้ทั้งนั้นแหละแต่เบาๆ
ได้
อ่านด้วย
โปรรถเงียบ หมึก แล้วบอกได้เลยนะว่า เรากลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเรา มีแฟนใหม่แล้วอ่ะ
แฟนใหม่เธอเหรอหญิง
หมึกเราขอร้องขอให้เราจบด้วยดีได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย แฟนเองแฟน
นี่
แฟนฉันเองแฟนเอง
นาย เราขอร้องดีกว่านะ
อะไร
ไม่เอานะสมชายสมชายอย่าหมึกเราขอร้องไม่เอาสมชายอย่าหมึกจะทำอย่างนี้ฉันไม่อยากอะไร
หยุดแป๊บหยุดแป๊บหยุดแป๊บเฮ้ยมาไปเถอะ ทำแบบนี้ก็ไม่อยากหวงแล้ว
แม่หญิง
เธอกับฉันมันจบไปนานแล้วแล้วเรื่องของเราไม่ต้องรื้อฟื้นเข้าใจไหมฉันพบรักใหม่แล้ว
ไม่ สมหญิงมานี่เคลียร์เองเฮ้ย
ไรตี
เฮ้ยถามจริงๆมันตีตรงไหนวะเนี่ย
อย่าไปคุยกับคนไม่มีเหตุผล
กลับไปซะ
เราจบก็คือจบ
ได้ฉันมีของขวัญมาให้ แด่แฟนใหม่ของเธอหญิง
รักกันให้นานๆหญิง
ไม่ต้องอยู่กัน เฮ้ยพวกเราไปเว้ย
เอาไปสมชายเอาไปใส่นะ สมชาย
อะไร
ฉันไม่คิดเลยนะว่า
เธอเปล่าเนี่ย
ทำไมเธอตดใส่ฉันอย่างเงี้ย
ใครตดฉันโตแล้วเลิกตดมาตั้ง 4-5 เดือนแล้ว
ฉันไม่ได้ตดเธอไม่ได้ตด
แล้วใครตด
ครูตด โทษทีนะเพราะว่ามันท้องเสียเดี๋ยวครูเข้าขอเข้าน้ำนิดหนึ่งนะ
โอ้ จะเข้า
ครูจะไปไหนคะ
ครูจะเข้าห้องน้ำไง
ครูอยากเข้าห้องน้ำ
นี่
ฉัน หนูอยากจะบอกครูว่าถ้าครูเข้าห้องน้ำเละค่ะ
ถ้าครูไม่เข้าก็เละค่ะ
ครูอย่าไป
ครูไม่ไหวแล้วไป
ครู
ไม่ไหวจริงๆครูต้องไปก่อนแล้ว
ครูอย่าไป
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
ชอบที่เขาน่ารักแบบนี้ร้องเพลงแบบนี้เก่งมากๆ
เจ้าบินนอลาเรือไรหงฟ้าจึงมาเรียกดิน
น้องจะเป็นนักร้องผิวหมึกที่มีเสียงดีอีกคนหนึ่งต่อจากตั๊กลีลา